สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่นะครับของวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศ ญี่ปุ่นนะครับหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะ อันนี้ไม่ใช่รู้ไม่ไม่รู้ว่าเป็นประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่รู้ข้างหลังอ่ะไม่เป็นไรนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับการทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับมาช้านะครับอาจารย์ไปโรงพยาบาลเพิ่งจะกลับมานะไป ไปคลินิกหมอยาหมดก็เลยไปขอยานะครับไปขอยาที่โรงพยาบาลนะครับเพิ่งจะกลับมานี่แหละครับประมาณนี้นะครับเอาเรามาชมกันเลยนะครับแบบด่วนๆนะ มาอย่างเอามาแล้ว วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับนิเคอิบ่ายนะครับหนึ่งสองนะครับเลขต่ำนะครับหนึ่งสองนะคู่กับห้าหกเจ็ดแปดนะครับห้าหนึ่ง ห้าสองหกหนึ่งหกสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง แปดหนึ่งแปดสองนะครับตามนี้นะครับ ห้าหกเจ็ดแปดนะขอเน้นที่ห้าหกเจ็ดนะครับตามนี้เลยนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับมาชมกันนะครับ นี่คืออีบ่ายขอเน้นที่หนึ่งแล้วกันนะครับ หนึ่งนะครับหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับเราเน้นที่ห้าหกเจ็ดนะเราก็มาเอาห้าหกเจ็ดตรงนี้นะครับห้าหกเจ็ดตรงนี้นะครับส่วนชุดวินนะครับชุดวินก็เอาที่เออไม่ใช่ชุดเจาะรูดกับ รูดกับวิ่งนะครับ เน้นที่หนึ่งนะอ่าเน้นที่หนึ่งครับก็ตามนี้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วครับจดเอาครับอันนี้วินนะครับประมาณนี้นะครับส่วนสายรูดสายวิ่งก็หนึ่งกับสองนะครับฟันธงที่หนึ่งนะส่วนสายเจาะก็คิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้เด่นที่สุดนะครับห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับส่วนแปดเนี่ยก็ใครชอบก็จัดไปนะครับนี่คืออีบ่ายนะครับพบกันใหม่โน่นวันจันทร์นู่นนะครับวันจันทร์จันทร์ เดือนใหม่เนี่ยนะครับจันทร์ครับตามนี้นะครับนี่คืออีบ่ายอ่ะจดเอานะครับให้เวลาจดนะครับแบบด่วนๆนะครับแบบไวๆนะครับครับตามนี้ดูไม่ทันนะมือจดเอามือแตะวิดีโอพักไว้นะครับตามนี้เลยนะครับ เดือนเดือนเดือน ก็เพิ่งจะกลับมาจากโรงพยาบาลเพิ่งจะกลับมาจากโรงพยาบาลนะครับตามนี้นะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ